ศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดกิจกรรมสร้างการรับรู้ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนที่สี่ และประมงอำเภอท่าชนะ จัดกิจกรรมสร้างการรับรู้ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สอง โดยได้นำนักเรียน พร้อมด้วยครูอาจารย์โรงเรียนวัดขจรบำรุง ร่วมทำกิจกรรมสร้างการรับรู้ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล โดยนักเรียนจะได้รับความรู้จากการบรรยายถึงปัญหาขยะที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จึงขอความร่วมมือให้ช่วยกันงดทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง รวมทั้งจัดกิจกรรมเก็บขยะพื้นที่ชายหาดและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ โดยการปล่อยพันธุ์ลูกปูม้า กิจกรรมสร้างการรับรู้ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้หน่วยภาครัฐและภาคเอกชน ได้รับรู้ความสำคัญของผลประโยชน์ของชาติทางทะเล หน้าที่ที่ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆ ซึ่งจะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนงานด้านการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ส่งเสริมให้มีการพัฒนาทั้งด้านบุคลากร และเครื่องมือ เครื่องใช้ต่างๆ ตลอดจนให้หน่วยงานทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน สามารถบูรณาการในการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันให้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นในอนาคต
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิตรสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ต้นทานรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช